มีหข้อง่ายๆที่แบบอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองลองแบบเช็คไปพร้อมๆกันดีกว่างั้นเดี๋ยวเรามาร่วมเช็คซึ่งมันเป็นการรวบรวมจากแบบงานวิจัยหลายๆอย่างนะคะจนเข้สรุปออกมาว่าอย่างแรกเลยค่ะว่าคุณเนี่ยมีความเครียดหรือเปล่าหรือว่าเครียดประจำสม่ำเสมอหรือเปล่านะใครรู้ไหมคะเวลาเรามีความเครียดเนี่ยแน่นอนความเครียดหลั่งสารพิษอ่ะหนูไม่อึาฝร่สารพิษตัวนี้แหละค่ะมันจะไปทาลายระบบเล์ภูมิคุ้มกันของเราเพราะฉะนั้น คนที่เครือสะสมจึงไม่แปลกใจนะคะว่าทําทไมแบบมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายกว่าคนทั่วไปเข้อ<ม>ที่บองนี่ว่ะเป็นหวัดบ่อยนะคะใครวิจัยเขาทํานะคะว่าบ่อยเนี่ยคือไม่เกินสามครั้งให้ได้แค่สามครั้งต่อปีถ้าคุณเกินมากกว่านี้เนี่ยอาจจะมีภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอกว่าคนอื่น<อ>จริงๆถ้าเองถ้าเราสังเกตน,นะคะง่ายๆมันเปรียบเสมือนกับเวลาเรามีภูมิคุ้มกันสมมติเราเป็นหวัดหรือว่าติดเชื้อโควิดเราจะเห็นว่าคนพวกนี้ในระยะเวลาแบบสองสามเดือนหลังจากที่เขาหายเขาจะมีภูมิคุ้มกันนะคะถ้า ใครมีภูมิคุ้มกันแบบสามเดือนแล้วมาเป็นใหม่อย่างเงี้ยอ่อนโรมได้ก็คือปีละ3ามครั้งแต่ถ้ามากกว่านั้นแสดงว่าภูมิเราแบบเติดเชือ้อแล้วใช่แก่งที่สามนะคะแผลหายชา้าแผลหายช้านี่อ่ายกตัวอย่างเวลาเราโดนมีดบาดแผลร่างกายเราก็จะแบบล่างหลังพวกสารต่างๆมาแบบสมานแผลทีนี้ถ้าใครแผลหายช้าแสดงว่าเชื้อโรคเนี่ยมันมีมากกว่าระบบภูมิคุค้มกันของร่างกายเรานะคะเพราะฉะนั้น หายช้าท่านอาจจะมีภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีกว่าคนอื่นก็ได้นะคะอก็ปลี่กันค่ะติดเชื้อบ่อยติดเชื้อบ่อยนี่คือบ่อยแค่ไหนเนาะเขาบอกว่าลองสังเกตง่ายๆถ้าในหนึ่งปีเนี่ยคุณแบบต้องกินยาฆ่าเชื้อค่ะมากกว่าสองครั้งอเขาบอกว่าถ้ามากกว่าสองครั้งเนี่ยแสดงว่าภูมิเราไม่ดีแล้วนอนหลับแบบเต็มที่แต่ตื่นมาก็ยังเหนื่อยนะคะมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะว่าภูมิของคุณเนี่ยไม่แข็งแรงเราร่างกายเนี่ยพยายามจะแบบไปสร้างภูมิเอาพลังงานส่วนนี้ไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันกระตุ้นม ก็ต่อสู้กับเชื้อโรคตลอดเวลาคุณก็จะรู้สึกเหนื่อยแม้จะนอนหลับพักผ่อนเพียงพอเหมือนมันเหนื่อยข้างในใช่ไหมใช่แล้วก็จะรู้สึกแบบเพียเพียอะไรอย่างเงี้ยค่ะและอย่างสุดท้ายค่ะข้อหกเนาะระบบทางเดินอาหารไม่ดีอย่างเช่นอย่างเช่นท้องผูกท้องอืดท้องเสียใครมีอาการพวกเนี้ยแบบไม่เป็นปกตินะคะแสดงว่าระบบภูมิคุ้มกันของคุณอาจจะไม่ดีบางคนบอกเฮ้ยไม่เป็นเลยสักข้อเนงอะไรอย่างเงี้ยดูแลตัวเองดีมากหรือเปล่าคุณเรา แข็งแรงหรือเปล่านะคะก็ไม่เสมอไปนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยแม้กระทั่งชีวิตประจําวันไลฟ์สไตล์ของคุณเนี่ยแค่คุณแบบกินของหวานนะคะมีงานวิจัยบอกว่าคุณกินน้ําตาลหนึ่งช้อนชานี่คุภูมิคุ้มกันลดลงไป50ปใน6ชั่วโมงน้าตาลเยอะคุภูมิคุ้มกันก็จะลดลงหรือว่าทานอาหารไม่ครบหมู่นอนหลับไม่เพียงพอนะช่วงเวลานั้นเนี่ยภูมิคุ้มกันของคุณไม่เต็มที่แน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็อย่าลืมดูแลตัวเองแบบให้ครบถ้วนเพื่อเสริมภูมิของเราค่ะ